อยู่เพื่อน นั่นแหละยิงกันกันยิงกันเดี๋ยวเราตั้งวอลกันให้เพื่อนเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเราชุบนายเองเพื่อน เพื่อนเราชุบนายเองนั่นแหละเพื่อนโอ้โหอุ้ยเพื่อนเอ้ย
Double kill.
ขันมาหาเรานี่ขันมาหาเรา เออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเพื่อนเยี่ยมเลยเพื่อนลุกไปลุกไปยิงมัน โอเคสวีดัสสวัสดีวัยรุ่น เอฟ เอฟ ที่ใช้ออกซิเจนคาร์โบไฮเดรตโพแทสเซียมโพแทสเซียมหรืออะไรก็แล้วแต่ในการหายใจนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับเราจะมาเล่นในโหมดพยาบาลแบบ คอยรักษาเพื่อนอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปแบบยิงครับคือเพื่อนป่วยเราจะรักษาเพื่อนอย่างเดียวเว้ยโอเคไหมทุกคนเราจะไม่ยิงเลยเว้ยให้เพื่อนรายงานช่างมันเราจะเล่นอย่างงี้โอเคโอเคเพื่อนไป เดี๋ยวเราจะ support นายเองสวัสดีค่ะหนูเป็นพยาบาลค่ะหนูมาดูแลทุกคนแล้วนะคะ หนูเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาล Free Fire ค่ะ เสียงพยาบาลโคตรน่ากลัวเลย เอาเพื่อนนั่นแหละเพื่อนมีการบุกกันข้างหน้าแล้ว เพื่อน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 เดี๋ยวเราบุกเดี๋ยวเราช่วยนายเอง เราไม่ฆ่าคนนะเว้ยเราเป็นพยาบาล
First blood.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย เราต้องวิ่งตามเพื่อนไปนะครับทุกคนเพื่อแบบเราจะได้ support เพื่อนอะไรเงี้ยแบบเวลาเพื่อนโดนยิงอ่ะไหนไงเพื่อนยิงกันแล้วเพื่อนยิงกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว อย่าอย่ากลัวเพื่อนอย่ากลัวเพื่อนเราเราเราอยู่กับนายเพื่อน อย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อน นายไม่ต้องไปกลัวเราคอย support นายอยู่เพื่อน นั่นแหละยิงกันกันยิงกันเดี๋ยวเราตั้งวอลกันให้เพื่อนเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเราชุบนายเองเพื่อน เพื่อนเราชุบนายเองนั่นแหละเพื่อนโอ้โหอุ้ยเพื่อนเอ้ย
Double kill.
ขันมาหาเรานี่ขันมาหาเรา เออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเพื่อนเยี่ยมเลยเพื่อนลุกไปลุกไปยิงมัน โอเคสุดยอดเป็นไงได้พยาบาลสาวอย่างนี้มาช่วยก็อุ่นใจไหมครับโอ้ยมาแล้วไปไปเพื่อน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 ลุย ไปเก็บของมันเดี๋ยวเราดูเช็คไอ้วอลกันนะมีให้เราไหมไม่มีไม่ยังไม่ได้เช็คเดี๋ยวได้นะ ไปไปนั่นเลยเพื่อนนั่นเลยเพื่อน โอเคโอเคเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใครใครกระโดดตามมาวะศัตรูปะเนี่ย โอ้เยเดอร์ชนะเฉยโอ้โห คือไม่ต้องยิงเข้าทุกคนนะครับโอ้โหแค่นี้ก็ชนะแล้ว มาต่อไปต่อไปเพื่อนโอ้ตอนนี้เราใส่ชุดก่อนนะ เดี๋ยวเราดูแลพวกนายเต็มที่เลยเว้ยเพื่อน โอเคโอเคเพื่อนไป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 เพื่อนเดี๋ยวเราตามนายไป ไปสหายวิ่งไปสิโว้ยรออะไรกันเนี่ยเฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน พยาบาลคนนี้มาแล้วค่ะ เราจะคอยดูแลทุกคนเองนะคะ ขอทุกคนอยู่ในความปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ บ้าบอ บ้าบอจริง เพื่อนไปเพื่อนอยู่ข้างบนแน่เลยว่ะ โอเคโอเคนั่นแหละเพื่อนนั่นเลยเพื่อน โว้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 อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
บันไดให้
ใส่เพื่อนเห็นแล้วเว้ยเพื่อนสงสัยเพื่อนเห็นแล้วครับทุกคน โอ้เพื่อนเพื่อนต้องได้ยิงกันแน่เลยเพื่อนต้องยิงกันอยู่แน่เลยอ่ะโอ้ my god
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
นั่นไงเพื่อนเพื่อนยิงกันแล้วเพื่อนยิงกันแล้วยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อน บุกไปเลยอย่าไปกลัวเราเราเราชุบนายอยู่เนี่ยนายไม่ต้องกลัวหรอก นั่นแหละนั่นแหละสหายสหายอยู่บนนั่นแหละเพื่อน
First blood.
มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว
นั่นแหละเพื่อน ฉันว่ามันฉันเห็นอยู่เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนยิงโอ้โหเพื่อนยิงล้มหนึ่งครับโอ้แจ่มเลยแจ่มเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อนสวยพี่สวย เอาเพื่อนล้มมาเพื่อนคันมาหาเราเพื่อนมาหาเราเพื่อนโอ้เอาโอ้โหเรียบร้อยอะไรเนี่ย
Double kill.
โอเคโอเคเกมต่อไปเกมต่อไปเราเราเราได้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 แล้ว มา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 ต่อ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  เดี๋ยวเราขอพันยาตัวเองก่อนโอเคเพื่อนยิงไปเพื่อน ยิงไปเพื่อนตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งแล้วแต้มหนึ่งหนึ่งแล้วเสมอเสมอได้อยู่ได้อยู่เกมนี้ได้อยู่เกมนี้ได้อยู่ โอเคโอเค
First blood.
เพื่อนเราล้มปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยชุบชุบนั่นแหละเพื่อนลุกขึ้นมาเป็นไงเพื่อนสุดยอดเลยไหมระเบิดระเบิดระเบิดอุ้ยมันคงระเบิดมาคงระเบิดไปแล้ว อยู่ไหนดีเนี่ยโอ้โหวงวงคนเล็ก เพื่อนเพื่อนเราไปนู่นต่อดีกว่าเราไปต่อดีกว่าเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนโอเคโอเคโอเค โอ้โหเลือดลดไอ้บ้าเอ้ยโดนได้ เอาล้มเลยโดนยิงโอ้โหอะไรเนี่ยไปเพื่อนต่อไปเพื่อน อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปกลัวเพื่อน นั่นแหละอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนโอ้โหเราหานายอยู่เนี่ยเราจะคอย support นายเพื่อน โอ้อะไรครับเนี่ยอืม อ๋อเพื่อนขึ้นบนเพื่อนขึ้นบนไปเพื่อนขึ้นขึ้นขึ้นบนที่คอนเทนเนอร์ดีกว่าเว้ย นั่นแหละเพื่อนขึ้นไปเพื่อน อยู่บนปลอดภัยดีไม่เห็นเราหรอกไอ้พวกนี้แบบมันตาถั่วอะไรเงี้ยคุณแก่แล้ว แก่แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้มชุบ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  เพื่อนเพื่อนตั้งไอ้วอลก่อนเดี๋ยวเรากันไอ้วอลให้นายเอง นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนลุกขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละไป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 เราจะไปกลัวเรา มีพยาบาลอยู่ทั้งคนจะไปกลัวสิเพื่อน เราชุบนายเองเอ้าล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ลุกขึ้นมาโอ้โหโดน
First blood.
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย
Kill.
ไปไปไปต่อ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 เลยเกมนี้ต่อเลยยาวๆไปยาวไปยาวไป โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงกันตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราเราหาตัวให้เพื่อน เดี๋ยวเราหาตัวมันให้นะเพื่อน อ๋อมีการมีการบุกกันอยู่ข้างหน้าเอาเพื่อนโดนเพื่อนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนคานเข้ามาคานเข้ามาเพื่อนคานเข้ามาคานเข้ามาคานเข้ามาเดี๋ยวเราชุบนายเอง
First blood.
นั่นแหละเพื่อนเดี๋ยวเราชุบนายเองนั่นแหละเพื่อนสวย โอเคลุกขึ้นมาเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
Double kill.
นั่นแหละนั่นแหละเราชุบนายเองเพื่อนเอาล้มอีกแล้วบ่อยจังเลยนะนายเนี่ยนั่นแหละเพื่อนลุกขึ้นมาเอาเอาโดนโอ้โหอะไรเนี่ยโดนอีกแล้ว
Double kill.
ด้วยนะ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาเกมต่อไปต่อไปอันนี้เกมใหม่ละเมื่อกี้ลืมดูว่าแพ้หรือชนะผมตัดมาก่อน โอเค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 นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน ไปเพื่อนไปสหายสหายแจมแจมแจมเลยเพื่อน นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อนเฮ้ยฉันเห็นอยู่ทางซ้ายว่ะ เฮ้ยเราเห็นอยู่ทางซ้ายว่ะนาย ไปนายไปดินายไปดินายไปดิ พยาบาลนี่แบบหุ่นเอ็กซ์เซ็กซี่เซ็กซี่เลยครับ เพื่อนเพื่อนเอาเอายิงกันเอาเพื่อนกลายเป็นกอย่าเอาเพื่อนแปลงร่างเป็นกอย่า เดี๋ยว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  โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มาใส่พยาบาลต้องยิงแล้วล่ะเอาเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิขอห้าองค์หน่อยดิไว้
First blood.
ขอยิงสักหน่อยเถอะเว้ยไอ้มาไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยโดนไอ้บ้าเอ้ยโดนจนได้ เอ้อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้ว เพื่อนครับช่วยด้วยครับโดนยิงครับเพื่อนครับเพื่อนครับโดนยิงครับสวัสดีครับ โอ้ยไอ้นี่ยิงจังเลย
Double kill.
ยิงหรือไงวะเนี่ย โอ้เพื่อนก็ล้มโอ้ไม่มีพยาบาลสาวก็เป็นอย่างนี้แหละ
Triple kill.
โดนแล้วโดนเจ็บตัวแล้วนี่อย่างเงี้ย เอาย่อยยับโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนไป ไปไปสหายเยี่ยมเลยนั่นแหละสหาย นั่นแหละนั่นแหละไปไปไปเดี๋ยวเรา support นายเอง นายขึ้นไปเลยนายอย่าไปกลัวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนผมดูก่อน เอาเอามีเอาเพื่อนเพื่อนนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนผมเห็นเว้ยมันมันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลยเพื่อน เพื่อนมาเต็มเลยเว้ย โอ้เพื่อนโคตรเยอะอะแม่งศัตรูโคตรเยอะ เช็ดเช็ดเพื่อนยิงมันยิงมันนั่นแหละสหาย นั่นแหละสหายเพื่อนสุดยอดเลยนายเก่งที่สุดแล้ว ไอ้ไอ้นี่มันโอ้ทีมเราทีมเรา เอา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 ไอ้นี่ไอ้นี่ทะลึ่งมาแล้วโดนชุบเพื่อนเพื่อนชุบเพื่อน นั่นแหละเพื่อนฟื้นมาฟื้นมามายิงมันโอ้โหล้มจนได้เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเกือบไปแล้ว จบเลยเกมนี้แตกอีกแล้วโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเรา หนูขอโทษนะคะหนูเป็นพยาบาลที่ไม่ได้เรื่องค่ะเดี๋ยวหนูจะพัฒนาฝีมือนะคะ อืม อันนี้ใครเอ่ยอันนี้เพื่อนเราเหรอ
First blood.
เอ้านายโอ้ยนายไม่ออกไอ้วอมาวะเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย เอาเรียบร้อย มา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 ต่อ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 ไปต่อไป ไปเพื่อนโอ้โหนี่เพื่อนพกปืนนะยิงเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมัน หายาเตะหายาโตหายาแตกอะไรเนี่ยไม่รู้ โอ้สกินปืนนายโคตรสวยเลยว่ะ นั่นแหละเพื่อนเดี๋ยวเรากันให้นายเดี๋ยวเรากันให้นายเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไอ้วอลก่อน อ๋อโดนยิงโดนยิงอ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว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 กันให้เดี๋ยวกันให้นี่ นั่นแหละเพื่อนสวยเลยเพื่อน
First blood.
สวยเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อน
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right?
Double
Yeah.
เออเราเรา
kill.
All these thoughts keep me up at night, yeah.
เจ็บเราขอ พันยาก่อนนะเพื่อน
I can't think straight, need the light, I need to breathe.
ไม่ไหวว่ะนาทีนี้ยิงยิงกันสนั่นเลยนาทีโคตร เดือดอ่ะ
Get me up and out of the sheets, onto my feet.
เจ๊โคตรเดือดเลยว่ะ
Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.
อยู่ไหนกันครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
Hey, I think I need to be on something medication.
สวัสดีครับเพื่อนครับ
I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's faded.
โอเคโอเคต่อไปต่อไปต่อ
I feel hated, I feel hatred.
ไป
I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams when my life is devastated.
โอ้ว้าวว้าวว้าว
Feel so real that I wake up shaking.
โอ้
Need thicker skin cause this life is no haven.
ตอนนี้ ก็ทีมนั้นเหลือหนึ่งตัวครับน้องๆโอ้โหทีมพี่โหดเหมือนกันเนี่ย
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
เอาเลยเพื่อนยิงมันเพื่อนสุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดเลยเพื่อน
All these thoughts keep me up at night, yeah.
Double kill.
What am I doing? Did I do it right? Yeah.
โอ้โหเพื่อนล้มแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนล้มแล้วมาเพื่อนเดี๋ยวเราชุบนายเดี๋ยวเราชุบนาย
Need the light.
อุ้ยมามาเพื่อนขามานี่เพื่อนขามานี่
Understand this
เพื่อนขามานี่สิ
Triple kill.
ขันมาหาเรานี่ขันมาหาเรานี่ โอ้โหเพื่อนโดนยิงเรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วเหลือหนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้เอาละพยาบาลต้องจับปืนยิงละ
No way, I'm just trying to find a meaning of life,
ไม่งั้นจบในเกมนี้
If you try to live the right way, forget about what others have and live your life.
อยู่ไหนกันครับเนี่ยอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ
What you good
อยู่ไหนกันครับ
Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just
เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่หลอยหลอยหลอยอันนี้หลอยอันนี้หลอยอันนี้ลอยหลังอันนี้ลอยหลังมามาดิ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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมโอ้โหโดนจนได้เรียบร้อยชนะเกมเดียวผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะไปเพื่อนวิ่งไปเพื่อนนั่นแหละสวยสวยเดี๋ยวเราตามนายไปเดี๋ยวเราตามนายไปไม่ชนะเว้ยเสียดายว่ะเสียดายว่ะเพื่อนรอเลยแล้วเพื่อนนายนายรอเลยแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนเพื่อนอืมไปสหายสหายนั่นแหละเพื่อนโอเคโอเคโอเคยิงมันเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอเคโอเคสุดยอดสุดยอดเดี๋ยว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 เรารอนายเจ็บเราจะลงไปหานายนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราซุ่มอยู่ตรงนี้แหละเราพยาบาลเดี๋ยวขอไปตั้งไอวอลกันให้นายเลยอืมไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนยิงได้ไหมเพื่อนยิงได้ไหมนั่นแหละเพื่อนยิงมันยิงมันเพื่อนเอ้ยเราไปแล้วเราไปแล้วเรากำลังช่วยนายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราก่อนเราก่อนนี่กันไว้กันไว้กันไว้นี่สามมาเลยไอ้บอลเรียบร้อยเพื่อนลุกขึ้นมาเอาแล้วเฮ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้วนาทีนี้เพื่อนสุดยอดยิงมันเพื่อน โอ้ยโอ้ยโดนโดนไหมกูโดนไหมเฮ้ย
First blood.
เรียบร้อยครับโอเคฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
Double kill.
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสงสัยแพ้ละ <laughs> โอเคฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ